สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะการที่คนเราจะมีสุขภาพดีนั้นนะคะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างค่ะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามีโครงการดีๆนะคะที่สวนสันติภาพค่ะและวันนี้ค่ะอาจารย์ก็จะมาแนะนำเราในเรื่องราวเหล่านี้นะคะวันนี้ค่ะเราจะคุยกันในเรื่องราวของการสานพลังสานสันติภาพนะคะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์โครงการนี้อยากทราบที่มาของโครงการนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะโครงการออกกำลังกายเนี่ยนะคะความจริงเขาออกกันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กทมเนี่ยมีนโยบายในเรื่องของการให้มีออกกำลังกายในสวนมาตลอดแต่ว่าการออกกำลังกายของคนกรุงเทพเนี่ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ในชีวิตที่ยุ่งเหยิงก็ต่างคนต่างมาออกเสร็จแล้วก็ไป
อ๋อ
นะคะแล้วก็ไม่มีใครที่จะมาช่วยกัน ดูแลว่าออกแล้วดีไม่ดีนะคะขาดตัวประสานนะคะ
ค่ะ อ๋อ แล้วทีนี้จุดประสงค์จริงๆแล้วอะนะคะในการที่เรารวมตัวเข้ามาเนี่ยค่ะอยากจะให้อาจารย์เล่าถึงวัตถุประสงค์นิดนึง
จากที่มานะคะก็เลยคิดว่าเราน่าจะต้องทำงานยังไงเพื่อให้ ประชาชนเนี่ยค่ะที่มาออกกำลังกายเนี่ยได้มีคนที่ช่วยในการขับเคลื่อนพลังที่เขามีอยู่
ค่ะ อ๋อ
โดยการเชื่อมต่อพลังอันนั้นเนี่ยนะคะกับภาครัฐก็คือกทมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาว่า เราคงจะต้องเชื่อมรู้ระบบของกทมว่าอนุมัติงบประมาณยังไงนะคะใครเป็นคนดูแลนะคะแล้วประชาชนเนี่ยจะมีบทบาทอย่างไรก็เป็นวัตถุประสงค์นะคะอีกอันหนึ่งก็คือการจะทำยังไงให้ประชาชนที่ออกกำลังกายแล้วเนี่ยได้เรียนรู้ว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นจริงๆนะคะนอกจากคำบอกเล่าเฉยๆมีตัวเลขด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็จะได้เป็นหลักฐานให้เราทุกภาคีภาคส่วนเนี่ยได้อยู่กันอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น
ค่ะแหมยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะนอกจากได้ออกกำลังกายแล้วที่สำคัญก็คือยังได้รู้จักเพื่อนเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังมีข้อข้องใจสงสัยหรือว่าต้องการที่จะขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะเราก็ยินดีค่ะหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างจอของท่านในขณะนี้นะคะจะสื่อสารกันได้ค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะเราก็จะมีเสื้อยืดนะคะที่จะมอบให้
ค่ะ ค่ะ
5ท่านแรกนะคะที่เขียนจดหมายเข้ามาแนะนำรายการเราค่ะเราก็จะจัดส่งไปให้ท่านถึงบ้านเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะดิฉันพร้อมกับอาจารย์ต้องขอลาผู้ชมไปพร้อมกันแล้วค่ะสวัสดีค่ะ